I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world.
สวัสดีนะครับ สวัสดีนานาที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ V2 Fishing ครับ วันนี้เข้าหมายนะครับ เข้าหมายของหลอด เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็น Stuart Ford นะครับ Stuart Ford Junior ตัวนี้ปล้นนาเอมานะครับ มาลองดูกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ โอเค ไปกันเลย กัดนะครับ วิ่งไหม อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ เอาเรื่องอยู่ครับ เอาเรื่อง เอาเรื่องเท่านั้นนะ ใหญ่เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้กด โอ้ใหญ่เอาเรื่องอยู่ครับ ใช้ได้เลย สวยเลย เข้าไปสุดคอเลย โอ้ย สวยครับ สวยโลกว่าครับนั่นนะ ครับแป๊บนึงขอเอา gripper นี่แป๊บนึง อันตรายอันตราย ได้ตัวขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่องนี้ก็ยังเด็ดเหมือนเดิมนะครับ สวย โลกว่าครับ สวยงาม กับสจวตฟอร์ดนะครับกับสจวตฟอร์ดจูเนียร์เข้าไปเต็มคำ โอเค ตกกันต่อครับนั่นนะ ช่องนี้สวยมาก น่าจะมีตัวนะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะนะ โอเคตกกันครับ มีหรือเปล่าไม่รู้แหละของอยู่ในน้ำ กินค่อยว่ามีนะครับ <laughs> กินค่อยว่ามีแล้วกัน โอ้กัดแล้วครับนั่นนะ อยู่ครับอุ้ย อุ้ย อุ้ยใหญ่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับนั่นนะนู่นใหญ่ครับนั่นนะนู่นใหญ่ครับนั่นนะ นู่น โอ้ หลุดครับโอ้ย ตัวเบลอเลยครับ โอ้ มาแล้วใหญ่ มีตัว มาแล้วมีตัว เรียบร้อยครับไม้แตก ไม้แตกแล้วครับ หลุดได้ไงเนี่ย หูใหญ่ครับ ตัวบาเล่เลย ตัวบาเล่เลย โห กัดโหดมากครับปลาตัวนี้ งัดไม่ขึ้น เวท10-20งัดไม่ขึ้น บอกแล้วน่ามีตัวมีจริงครับนั่นนะ แต่ว่าเอาไม่ได้ หมายน่าจะแตกแล้วครับ ตัวนี้ที่แน่ๆตัวนี้มันไม่กินแล้วแหละ ถ้ามันขนาดนั้นละ แต่ตัวอื่นไม่แน่ครับ เผื่อมีอีก หมายสวยครับ มันสะบัดเหยื่อหลุดเลย โดดเป็นกระพงเลย อยู่ครับ โดน ใหญ่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับนั่นฮะ กระชากมาหน่อย กระชากมาหน่อยเดี๋ยวมันหลุดอู้ติดอะไรครับนะ ใหญ่ครับ โอ้ย ใหญ่ สัตว์ ใหญ่จัง งัดไม่ขึ้น หมดแรงยัง โอ้ หมดแรงยัง โอ้ยกูเนี่ยหมด โอ้ ดู โอ้โหสุดยอดแล้ว โอ้ เราไปเต็มคำเลย โอ้ย ดูมันสะบัดเหยื่อ เอาขึ้นไงครับเนี่ย ใหญ่ชิบหายเลย ใหญ่แต่เหมือนจะผอมหน่อยนะครับตัวนี้ โอ้โห เหยื่อตกน้ำซัดเลยเชี่ย อัด 3-4 ทีงัดไม่ขึ้น แรงครับแรงโอ้โห ยกเลยนะครับ ยกเลยนะครับ โอ้ สุดจัดครับวันนี้ <laughs> หมายนี้มันเด็ดจริงๆหมายใหม่นะครับ โอ้ยสุดยอดครับ เดี๋ยวผมยกให้ดู ดำเมี่ยมเลย ใหญ่ครับใหญ่โลกว่าครับ ยอดครับ กัดแฮมสเตอร์นะครับ กัดแฮมสเตอร์เข้าไปเต็มคำนะครับนี่นะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับแฮมสเตอร์ฟ็อกครับแฮมสเตอร์ฟ็อกจูเนียร์ของนาเบ มีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังครับ มีแล้วได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มีนะครับท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดครับหมายนี้ โอเค ตกต่อครับมีอีกหรือเปล่า โอเค โอ้ยเหนื่อยครับนะ <laughs> ดู action ก่อนนะครับดู action ไปพลางๆก่อน มันก็จะ มุดน้ำแล้วก็ใบสปริงก็จะหมุน อย่างนี้นะครับ ว้าว โอ้เหนื่อยไอสัตว์ เปลี่ยน10-20 งานไม่ขึ้น ไม่ใช่ปลาชะโดซะหน่อยกัดโหดเกิน มีตัวอีกก็ หมายนี้กัดไป2ตัวนะครับได้มาตัวหนึ่งอย่างที่เห็นนะ ยอดเลย จริงๆก็ได้3ตัวแล้วนะครับแต่ว่าตัวแรก ไม่ได้เปิดกล้องเลยเห็นช็อตกัด <laughs> เห็นช็อตกัดแค่2ตัวไม่เป็นไรเนาะสรุปผลงานนะครับวันนี้ ได้ทั้งหมด ผมได้3ตัวนะแต่จูนได้2ตัวแต่ว่า จูนไปปล่อยที่ไหนไม่รู้อีกตัวนึงหาย <laughs> ปลาหายอีกตัวหนึ่ง โอเค ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรละร้อนละกลับดีกว่า ไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ